ผมไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์แต่อยากจะได้ search ของน้ำมันเครื่องที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ได้ครับได้ครับ
รถผมเกินแสนกิโลแล้วเป็นเครื่องเบนซิน
ได้ เบนซินรุ่นไหนครับเป็นยี่ห้ออะไรครับรถ
เป็นเครื่องของ Vios ผมแปลงมาใส่ของ โปรตอน
อ๋อเครื่อง Vios อยู่ในวางอยู่ในโปรตอนนะครับ
ใช่ตอนนี้ผมอยากได้
ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง
สนใจน้ำมันเครื่องอยาก
ครับ ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Motul นะครับที่ใช้กับรถเกินแสนกิโลก็จะเป็นตัว
ฮะ
10W40 มีทั้ง HTEC 100นะครับแล้วก็มีทั้ง Multi Power Plus ครับใช้งาน 10,000 กิโลครับผม
อ่าฮะตัวแรกคืออะไรนะ10 W
10W40 ครับอันนี้เหมาะกับรถกลางเก่ากลางใหม่นะครับที่ใช้งานเกินแสนกิโลครับ
อ๋อ อ๋อ ครับครับผม
ครับ
อันนี้10,000 กิโลเหมือนกัน
10,000 กิโลครับ
ราคาพูดออกหน้าไมค์ได้ไหม
ต้องถามใน inbox นะครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อครับผม
ครับผม
มี จำหน่ายทั่วไป
ตัวภัยครับตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับคุณลองสอบถามดูนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของแท้นะครับจะต้องมีใบ
อ๋อ โอเคโอ
cer นะครับใบรับรองจากตัวแทนแต่งตั้งที่ขายนะครับยังไงลองสอบถามนะครับใน
เอา อ่าฮะฮะครับ เอา
inbox จะมีเจ้าที่แอดมินตอบอยู่หรือนะครับลองมองหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Motul ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ
อันนี้บรรจุในถังพลาสแกลลอนพลาสติกหรือกะลอนสังกะสีฮะเนี่ย
พลาสติกครับพลาสติกครับ
อ๋อพลาสติกนะโอเคโอเค
ครับนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสครับดู
อ๋ออ๋อ
วิธีดูเดี๋ยวจะแนะนำให้เลยนะครับวิธีดูผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องนะครับที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
ดูบาร์โค้ดนะครับสังเกตบาร์โค้ดด้านหลังครับถ้าทำในประเทศไทยนะครับจะเป็น
อ่าฮะ ฮะ ครับ
885 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ885นะครับ
อ๋อครับ
ถ้าบรรจุที่ต่างประเทศก็จะเป็นรหัสประเทศนั้นครับอย่างของ Motul ฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นรหัส337ตัวหน้านะครับ
อ๋อ
337 ตัวหน้าก็แสดงว่าจากประเทศฝรั่งเศสนะครับลองดูนะครับลองมองหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง
ครับ
Motul นะครับ
ครับผม
ใช้งานดีครับช่างดลแนะนำท่านผู้ใช้รถที่เข้ามารับบริการใช้งานผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง
ครับผม ครับผม
Motul อยู่รวมถึงรถช่างดลเองก็ทุกคันใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง
อ๋อ
Motul ครับขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีครับสวัสดีครับท่านครับ